คุณเคยเป็นไหม ตั้งใจจะดื่มน้ำเยอะๆ แต่สุดท้ายก็ลืม วันนี้เรามี สาม เทคนิคง่ายๆ ที่ช่วยให้คุณดื่มน้ำเพียงพอโดยไม่ลืม เทคนิคที่ หนึ่ง ใช้ขวดน้ำที่มองเห็นง่าย วางขวดน้ำไว้ใกล้ตัว เช่นบนโต๊ะทำงานหรือในรถ เลือกขวดที่มีสเกลบอกปริมาณน้ำจะช่วยเตือนให้เราดื่มตลอดวัน เทคนิคที่ สอง ตั้งแจ้งเตือนในมือถือ ใช้แอปพลิเคชันช่วยเตือนหรือตั้งนาฬิกาปลุกทุก สองถึงสาม ชั่วโมง แต่ถ้าไม่อยากใช้แอปก็ให้ดื่มน้ำทุกครั้งที่พักสายตาจากจอคอม เทคนิคที่ สาม เชื่อมโยงการดื่มน้ำกับกิจวัตรประจำวัน ดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนอาหารทุกมื้อหรือก่อนแปรงฟัน ใช้วิธีนี้ทุกวันแล้วร่างกายจะจำได้เอง ลองทำตาม สาม เทคนิคนี้ แล้วคุณจะดื่มน้ำเพียงพอแบบไม่ต้องฝืน